สวัสดีครับ มาพบกันใน อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับ เราจะมาปรับแต่งหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของ header แล้วก็ banner ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อ่า นี่คือหน้าตาของตัว อ่า สีหรือโทนสีที่เราต้องการจะได้มานะครับ ก็คือสีส่วนของนี้ตัวนี้นะครับ เพื่อเอามาใส่ประกอบเป็นในเว็บของเรานะครับ ดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีของตัวขององค์ประกอบเว็บของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้แนะนำตัวของ extension ของ Google นะครับสำหรับการเข้าไปดูสีนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการสีตรงนี้นะครับ ผมก็เปิดเข้าไปที่ extension ตัวนี้นะครับ แล้วผมก็เลือกเข้าไปที่คลิกแบบนี้นะครับ อันนี้ฮะ มันจะเลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ สีก็จะอยู่ตรงนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ยังติดตั้ง extension ไม่ได้นะครับ ให้ไปที่ more tool นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า extension นะครับ แล้วเราก็ไปที่ตัวนี้นะครับ Open Chrome Web Store นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกคำว่าในตัวอย่างนี้นะครับ ชื่อว่า extension ว่า color color picker plus นะครับ ผมก็พิมพ์ตัว extension ไปนะครับ Color picker plus นะครับ Color picker plus นะครับ picker plus นะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็กด add นะครับ add to extension นะครับ ก็จะได้ Chrome extension ก็จะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะสามารถใช้งานได้แบบนี้ โอเคนะครับ ถัดมาทีนี้เมื่อเราได้ของสีที่เราต้องการสีที่หนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ copy ไปนะครับ และทีนี้เราจะมาแก้ตรงไหนบ้างนะครับ ส่วนตัวนี้คือส่วนของ header นะครับ ดังนั้นเราจะเข้าไปที่รูปแบบเว็บนะครับ ปรับแต่ง เหมือนที่เราเข้าไปปรับแต่งส่วนของรายละเอียดอื่นนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวของ header นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนของอ่าดูอีกทีนะครับไปที่ส่วนของ widget นะครับ widget โทษทีนะครับ widget แล้วก็เป็น h bar นะครับ อันนี้ก็จะเปิดตัว Open Builder นะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ เมนูนำทางซึ่งเป็นทั้งหมดนี้เลยนะครับ ผมก็ปลดกดเข้าไปที่ Edit นะครับ จากนั้นผมก็มาเลือกตัวของ Design เห็นไหมครับ สีคือตัวนี้ ก็คือสีตัวนี้นั่นเองนะครับ เราจะใช้สีนี้เพื่อเปลี่ยนเป็นตัวของสีของเรานะครับเราก็ไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกอผมวางสีที่ได้มาแต่แรกนะครับ เห็นไหมก็คือสีนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดดัน แล้วก็ดันอีกทีนึงครับ ตอนนี้ widget ของเราสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ยังไม่ได้เซฟนะครับ ผมก็กดเซฟอีกทีหนึ่งเผยแพร่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าลองดูหน้าเว็บบ้างนะครับปึ๊บ อ่าได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับ ตัวนี้คือส่วนของเมนูนะครับ ถ้าเราจะไปแก้ ก็จะเป็นส่วนของ อ่า จะเป็น header นะครับ เสร็จแล้วก็ ตัวของเมนู overlay นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับ อ่าเพื่อผมลองใส่สีตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าก็จะได้สีนี้นะครับ ตึ๊บอ่ายังไม่ใช่นะฮะ จะเป็นสีของ background overlay ตัวนี้ด้วยหรือเปล่าแป๊บครับ อ่าตัวนี้นะครับ เรียบร้อยก็กดเผยแพร่เหมือนกัน จากนั้นผมกด refresh อีกทีนึงครับ อ่าทั้งส่วนหัวแล้วก็เมนูตอนนี้ก็ถูก ใส่รายละเอียดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูด้านล่างบ้างนะครับ ด้านล่างสุดก็จะมีส่วนของตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น ตัวของ footer นะครับ ดังนั้นเราก็มาดูตรง ตรง widget นะครับ foobar อ่าแต่ foobar ของเราตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ อ่าอาจจะอยู่ในส่วนของ footer ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็กด เลื่อนมาดูแป๊บนึงเห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ตรงนี้โอเคเผยแพร่ครับ อ่าเหลือส่วนตรงนี้นะครับ สีเข้มไปอยู่นะครับ ยังไม่เข้ากับโทนนะครับ งั้นผมก็จะมาเลือกตัวของ สีอันใหม่ ผมก็เลือก Color picker plus นะครับ แล้วก็มาเลือก Pick Color สีเขียวที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ก็คือสีโทนประมาณนี้ นะครับ หรือเราอยากได้สีเข้มกว่านี้ไล่ดูได้นะครับ Copy ไป จากนั้นเราก็มาดูส่วนของ ตรงนี้จะอยู่ในส่วนของ น่าจะเป็น อ่าอันนี้น่าจะเป็นตัวของ หน้าแรกนะครับ ดังนั้นตัวนี้ผมกลับไปที่ หน้าแล้วกันนะครับ หน้าทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ index ผมคนไปที่ index เลย จะได้หาง่ายนะครับ เจอแล้วนะครับ ก็คือหน้าแรกตรงนี้ อ่าก็คือส่วนของสินค้าขายดี นี่นะครับ ผมจะเปลี่ยนสี ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะดูที่ส่วนของดีไซน์นะครับ ตรงนี้สีจะเข้มนะครับ ผมก็วางส่วนตรงนี้ไป สีนี้เห็นไหมครับ กด done นะครับ กดอัปเดตหน้านี้ครับ เพื่อบันทึกยืนยันการแก้ไขข้อมูลนะครับ จากนั้นเราก็ refresh หน้าสุดท้ายของเราอีกทีนึงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทีนี้เราก็จะได้ธีมแล้วก็รูปแบบของเว็บที่เราต้องการ แล้วก็โทนสีที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เราก็จะหยุดเรื่องของการปรับแต่งหน้าเว็บของเราไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะครับ และหากมีคำถามข้องใจหรือหากมีตรงไหนที่ติดขัดสามารถคอมเมนต์ให้กับพวกเราได้รับทราบกันได้นะครับ เพื่อเราจะได้เอาไปพัฒนาและปรับปรุงต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันต่อใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ